สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสองตัวของแอดคนพันช่าง สูตรของอาจารย์ได้สี่กับห้าทุกท่าน สี่กับห้า ถัดมาครับก็จะเป็นข้อมูลชุดสรุปล่างของอาจารย์ เลขเด่นอยู่ด้านบนครับ สี่ ห้า แนวทางครบล่างของอาจารย์ได้ สอง สี่ ห้า แปด สิบล่าง สอง สี่ ห้า แปด ครับ หน่วยล่างได้เลขห้าตัวเดียว ข้อมูลแต้มล่างของอาจารย์ได้ หนึ่ง ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ เลขชุดสองตัวตรงนี้นะครับ มี สอง สี่ สอง แปด สี่ แปด สอง ห้า สี่ ห้า แล้วก็ แปด ห้า ด้านบนนะครับได้ สี่ ห้า แล้วก็มีชุดเบิ้ลด้วยทุกท่านตรงนี้ ตามนี้ครับไปสรุปล่างของอาจารย์ ต่อมาครับใบนี้อาจารย์ให้ สี่ ห้า มาชุดเดียวทุกท่าน สี่ ห้า มาชุดเดียว ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ไม่ชอบก็ผ่าน ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางชุดสองตัวของแอดผีเสื้อเทวดาให้โชค สูตรของอาจารย์ได้ สอง สี่ เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สาม หก สอง แล้วก็ สาม เก้า นะครับ เป็นข้อมูลชุดสองตัวหกชุดด้วยกัน สอง สี่ เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สาม หก สอง สาม เก้า เก่งได้หมดเลยนะครับ ถ้าชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ ที่สำคัญอย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วย มาต่อกันที่แนวทาง บนตรงๆข้อมูลรูปแบบนี้นะครับ ผมเจอมาก็นำมาฝากผู้ชม สรุปผลการวิเคราะห์จาก สี่สิบเอ็ด ข้อมูลถ้าไม่มีสูตรใดผิด ได้ข้อมูลชุดสองตัวรวมแล้ว สามสิบแปด ชุดครับ ชอบก็แคปหน้าจอไปไม่ชอบก็ผ่าน ต่อมาครับเป็นข้อมูลแนวทางของแอดหยกครุฑ แนวทางชุดสามตัวของอาจารย์ ก็จะมี ห้าหนึ่งเก้า กับ ห้าสามเก้า ทุกท่าน ห้าหนึ่งเก้า กับ ห้าสามเก้า สองตัวมี หนึ่งเก้าสามเก้า ข้อมูลล่างมี สามห้า กับ ห้าเจ็ด นะครับ มาต่อกันที่ข้อมูลชุดสามตัวบนตรงโต๊ะของแอดกลมใบนี้อาจารย์คัดมาให้ หก ชุดด้วยกันตามที่เห็นเลยคุณผู้ชมครับ วันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านบน สิบหกทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางสามตัวตรง วี ไอ พี ของแอดไผ่นะครับ งวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่ทุกท่านแนวทางของอาจารย์หลุด งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ สิบหกทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรของอาจารย์ก็อยู่ฝั่งทางซ้าย ด้านบนได้เลขเก้านะครับ ตรงกลางได้สี่ห้าหก ข้างล่างได้หนึ่งสองสาม เลขชุดที่อาจารย์มัดรวมมาให้ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ชอบก็แคปหน้าจอไปดูเนาะ ถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านนะครับ ต่อมาครับข้อมูลสามตัวบนของแอดศรีสะเกษกันเอง แนวทางของอาจารย์ก็ตามที่เห็นนะครับ อีกใบครับใบนี้เหลือแปดชุดด้วยกันตัวตัดเหลือแปดชุดแนวทางสามตัวบน ส่วนใบนี้เหลือสี่นะครับเหลือสี่เลขชุดสามตัวใบนี้ก็จะมีสามศูนย์สาม เก้าหกแปด สี่สองสองแล้วก็เก้าสองสองแอดศรีสะเกษกันเอง ต่อมาจะเป็นข้อมูลสรุปบนล่างของแอดสมมอนชิโร่ งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งของอาจารย์มีเลขหกเข้าอยู่นะครับ ในส่วนเลขชุดของอาจารย์ที่ให้มาเป็นแนวทางนั้นหลุดไปทุกท่าน ทางเดินเลขสองงวดมีเข้าตรงๆแล้วก็มีหลุดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรคำนวณเลขวิ่งบนของอาจารย์ได้หนึ่งกับเจ็ดนะครับสองตัวบนมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่เจ็ดเลขวินของอาจารย์ได้หนึ่งเจ็ด สี่ห้าเก้า ชุดสามตัวชุดเน้นได้สี่หนึ่งเจ็ดชุดรองเก้าหนึ่งเจ็ดชุดกันสี่หนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้า ในส่วนข้อมูลล่างครับสูตรคำนวณเลขวิ่งได้ห้ากับแปดเลขชุดมีห้าหนึ่ง ห้าสามแล้วก็สามแปดครับ ตามนี้ข้อมูลสรุปบนล่างของแอดสมมอนชิโร่ ถัดมาจะเป็นแนวทางชุดสองตัวบนล่างของแอดพันข้าวเหนียว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มี ศูนย์สาม ไปบนตรงๆนะครับส่วนข้อมูลล่างไม่มีเจ็ดเก้า สองงวดหลังสุดก็ตามที่เห็นเลยครับ งวดใหม่ไปฝั่งทางขวา สิบหกทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขชุดสองตัวของอาจารย์ก็ตามนั้น ในส่วนแนวทางเด่นบนล่างงวดใหม่ของอาจารย์ได้เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง ข้อมูลสูตรคำนวณของแอดพันข้าวเหนียว ต่อมาจะเป็นแนวทางแอดมุกนะครับรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของแอดมุกหลุดไปนะครับ ก็จะมีชุดที่ถ้าตัดเล่นนี้จะได้เก้าเจ็ดสองชุดตรงนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับทางเดินเลขงวดก่อน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สิบหกทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้ครับ ได้เก้าศูนย์ แปดเก้า แล้วก็สี่ห้า ชุดสามตัวอยู่ด้านล่างนั้นหกชุดนะครับ ด้านบน ฝั่งทางซ้าย ได้เก้า เก้าสี่ เก้าเก้า เก้าสี่ หกเก้า ฝั่งทางขวาได้ ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้าห้าศูนย์ แล้วก็เก้าห้าทุกท่าน ตามนี้นะครับแนวทางรูปแบบนี้ของแอดมุก ต่อมาจะเป็นข้อมูลสรุปล่างของแอดรัชนกมีโชค สูตรคำนวณเลขวิ่งรูดของอาจารย์ได้เลขสี่นะครับเลขสี่ เลขชุดเด่นมากก็เห็นจะเป็นศูนย์สี่ ถัดลงมานะครับอ่าเด่นน้อยลงมานิดนึง ได้สี่สองกับเก้าสี่นะครับสี่สองกับเก้าสี่ อีกกลุ่มหนึ่งมีสี่ศูนย์ สี่เก้าแล้วก็สองสี่ ตามนี้ครับสูตรคำนวณสรุปล่าง ของแอดรัชนกมีโชค มาต่อกันที่ข้อมูลรูปแบบนี้ครับของแอดนันเป็นข้อมูลสูตรสองตัวบนล่าง ผมลงให้มาแล้วสองงวด งวดที่ผ่านมานี่ลงไปล่างเจ็ดเก้าตรงๆงวดก่อนหน้านั้นไปบนเข้าตัวกลับนะครับงวดที่ออกเก้าห้า งวดใหม่ก็คือล็อกนี้นะครับใบนี้ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน จัดไปครับอันนี้งวดเก่านะครับงวดเก่า แนวทางของอาจารย์นั้นมีเจ็ดเก้า งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้เจ็ดแปดเก้ากับห้าหกเจ็ด มัดรวมกันแล้วได้เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดทุกท่าน แนวทางสองตัวบนล่างของแอดนัน มาต่อกันที่แนวทางของแอดหมาน้อยคอยรัก งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงอยู่เนาะ ชุดสามตัวตรงนี้มีหกหกสามครับหวยออกหกศูนย์สาม ประมาณนี้นะครับงวดก่อนงวดใหม่ก็คือสี่ใบนี้ใครชอบสถิติก็แคปหน้าจอเอา ข้อมูลชุดสามตัวบนงวดใหม่ของอาจารย์ ให้มาสี่ชุดนะครับตามที่เห็น สองตัวบนชุดเน้นก็มีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าชุดรองศูนย์แปดศูนย์เก้า ในส่วนข้อมูลล่างครับชุดเน้นมีสี่สามห้าสามชุดรองสี่สองห้าสอง เน้นหนักๆแข็งๆของอาจารย์ได้ห้าสามใจมักกระจัดไปโลด แนวทางของแอดหมาน้อยคอยรัก มาต่อกันที่แนวทางคู่ท้ายบนตรง ของแอดหลวงปู่ชัยอาจารย์มีแนวทางมาให้ หก ชุดด้วยกันนะครับสามสี่สามแปดสามเก้าหกสี่หกแปดหกเก้า โชคดีเด้อ มาต่อกันที่แนวทางรูปแบบนี้ครับ อาจารย์ให้แนวทางเลขวิ่งนะครับสูตรคำนวณเลขวิ่งได้เลขเก้า เลขชุดสามตัวอยู่ในส่วนตรงนี้ แล้วก็ชุดเน้นก็คือเก้าเก้านะครับ ตามนี้ขอให้โชคดี ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดออ้วนนะครับเป็นข้อมูลเม็ดเดียวอาจารย์ให้ศูนย์เจ็ดมาทุกท่านศูนย์เจ็ดเม็ดเดียว สิบหกทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ